มาเจอกันอีกแล้วทุกคน วันนี้นะคะเฟยจะมาแกะ Babythree ver 2 ให้ดูกัน วันนี้เฟยได้มาแค่กล่องเดียวนะคะ เพราะว่าเนื่องจากงบน้อยมากๆ สภาพกล่องตอนมาเนี่ยคือแบบเยินแบบนี้เลย ต้องบอกก่อนว่าเฟยแกะเรียบร้อยแล้วเพราะว่าด้วยสภาพกล่องที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้เฟยแบบกลัวมากๆว่าของข้างในอ่ะจะเสียหายไหมคือแบบอันนี้คือเฟยสั่งจากจีนนะคะ มาส่งที่อังกฤษเนาะแล้วคือสภาพแบบเยินมากๆ ซึ่งจริงๆอ่ะเฟยมี Babythree ver 1แล้วนะคะ แต่ว่าของอยู่ไทยเนาะคือเฟยฝากแม่จุ่มแล้วคือแบบช็อกมากกับสิ่งที่แม่ได้ อยากรู้ว่าได้ตัวอะไรเนี่ยเข้าไปดูใน TikTok ช่องของเฟยที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเฟยถ่ายคลิปแกะเอาไว้ แต่ว่าเฟยถ่ายแกะลง TikTok นะ เราไปดูคลิปตอนเฟยแกะกันดีกว่า
ถ้าขนาดเนี้ยให้ฟรีเอาปะ มาเจอกันอีกแล้วทุกคนวันนี้ในที่สุดเฟย์ก็ได้ Babythree มาครอบครองนะคะ เพราะว่าเนื่องจากความเดิมจากตอนที่แล้วเนี่ยก็คือเฟย์ฝากแม่จุ่ม Babythree แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ 1 ใช่ไหมวันนี้เฟย์มีโอกาสได้แกะ Babythree เป็นของตัวเองแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่ 2 นะแล้วคือหนักมากอะ่ะ คือเฟย์อะเพิ่งกลับมาจากลีดส์นะคะ แล้วตอนนี้เป็นเวลาจะตี 2แล้ว แล้วเฟย์ก็แบบมานั่งถ่ายคลิป ตื่นเต้นไง อยากจะเห็นว่าสภาพน้องจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็คือช็อก ถ้าขนาดเนี้ยให้ฟรีเอาปะ คือสภาพแบบกล่องคือเปิดหมดแล้วอะแล้วด้านนี้ก็คือเยินตูดข้างล่างเปิดด้วย อันเนี้ยทุกคนเฟยได้มาในราคา 9.19 ปอนด์นะคะ เฟยไปศึกษามาก็คือรู้มาว่าคอลเลคชันเนี้ยมันจะต่างจาก ver 1ตรงที่ตาของน้องเนี่ยจะมีหลากหลายมากขึ้นใช่ไหม มันจะไม่ได้มีแค่แบบตากลิ้งกับตากลแต่มันจะมีตากลิ้ง 360 องศากับตาร้องไห้เพิ่มขึ้นมานะ ซึ่งเฟยอยากได้ทั้งตากลิ้ง 360 แล้วก็ตาร้องไห้เลย แต่จริงๆอยากได้เป็นตาร้องไห้มากกว่า แต่ถ้าได้ตาร้องไห้ขึ้นมาจริงๆอ่ะ ก็จะรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้กลิ้งตาเล่นกับกล่องในตัวเองมา ก็เลยรู้สึกแบบว่าอะไรจะเกิดก็เกิดละกัน ถือว่าแบบว่าเขาเลือกมาแล้วว่าเขาอยากให้เฟยครอบครองตัวนี้ แต่คือมันหนักมากอะหนักจริงๆ เราจัดมาแค่กล่องเดียวนะคะ แล้วหวังว่ามันจะไม่มีกล่องต่อไปนะ คือหวังว่ากล่องเดียวก็คือจะพอใจ จะโอเค จะจึ้ง จะปึ้ง จะปัง จะจบเลยนะคะ ในคอลเลคชันนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 8 แบบนะคะ บวกกับ2 Secret นะ ซึ่งเฟยจำได้ว่า Secret เนี่ยจะเป็นน้องกบกับมังกร ซึ่งมังกรอ่ะมีสีแดงกับสีน้ำเงิน แล้วกบอ่ะเหมือนจะมีสีเหลืองใช่ปะที่มันเป็น Secret อ่ะกบมันจะเป็นสีเหลือง มันหนักมากอ่ะ แล้วคือเฟยไม่รู้ว่าปกติอ่ะ Babythree หนักขนาดนี้ไหมเพราะเฟยยังไม่เคยแกะมาก่อน คนในคอลเลคชันเนี้ยคือเฟยอยากจะได้เป็นน้องคาปิบาร่าแล้วก็อยากจะได้เป็นน้องกระต่ายตัวหน้ากล่อง และที่สำคัญคืออยากได้เป็นตัวน้องแมว อยากได้ แต่ขอเป็นตาร้องไห้หรือตากลิ้ง จะกลิ้ง 360 หรือจะกลิ้งธรรมดาได้หมด ขอเป็นแบบ2ตานี้ ไหนๆกล่องข้างบนก็เปิดขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะแกะจากข้างบนเลยนะคะ อุ้ย เฟย์จะยังไม่ดูการ์ด นะเดี๋ยวดึงน้องออกมากันนะ การ์ดอยู่ในนี้หรือเปล่าโอเคการ์ดอยู่ในนี้ เฮ้ยมันไม่ใช่ตากลิ้งอะ ถ้าอันนี้มันคือตานะมันแข็งปังแบบมันเลื่อนไม่ได้ด้วยซ้ำอะ ใช่ปะวะ หุย แต่จับไม่ออกเลยอะว่ามันเป็นตัวอะไรอะคือเราจับเจอหูแค่ข้างเดียวทุกคนแล้วมันเหมือนมันจะมีหูสองข้างทุกอันเลยอะหูน่ารักมากเปิดกัน ทุกคนคืออะไร สีแขวนได้ไหมอ่ะสีเนี้ย เรามาดึงกันทุกคน1 2 3ไม่อยากได้อ่ะหุย ทุกคนถึงมันจะไม่ใช่ตัวที่เฟยอยากได้แต่เฟยได้ตาที่เฟยอยากได้ฟิน ฟินเรามาดูการ์ดกันได้มาเป็นน้องไก่ทุกคนแล้วคือเหลืองมากอะคือจะเอาไปห้อยกระเป๋าไงก่อนเหลืองขนาดนี้แต่ว่าฉันได้จับตากลิ้งแล้วทุกคน ดูดิน่ารักวะ เอเลเลเล อุ้ยแต่หน้าน้องแข็งมาก คือแบบแข็งมาก นี่ทุกคนแล้วน้องเขาจะมีแบบที่เกี่ยวตรงเนี้ยสองข้างก็คือเอาไปห้อยเป็นพวงกุญแจได้เดี๋ยวกลับไทยไปเฟยจะไปเอาห้อยมันเป็นพวงพูดไปเป็นศัพท์แล้วเดี๋ยวกลับไทยเฟยจะเอาไปห้อยเป็นพวงกุญแจนะคะไม่เป็นไรทุกคนถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ตัวที่เฟยอยากได้แต่ว่าตาที่เฟยอยากได้ก็โอเคอยู่นะ วันเนี้ยก็คือฟินละไปนอนก่อนน้องต้นไม้กันนะ เฮ้ยหยุดหมุนตาไม่ได้จริงๆอะ
อ่ะเห็นแล้วใช่ไหมคือคอลเลคชันเนี้ยเฟยอยากได้มากเพราะว่าน้องอะมันมีตาหลายแบบแล้วคือเฟยอะได้จากของแม่มาแล้ว2ตัวใช่ไหมเฟยก็รู้แล้วว่าได้ตาอะไรแต่เฟยจะไม่ spoil ในคลิปนี้นะคะวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากได้ตาอื่นบ้างที่แม่ไม่ได้แกะให้เฟยแล้วมันได้อะแล้วคือในคอลเลคชันเนี้ยเขามีตาใหม่เพิ่มขึ้นมาคือตาร้องไห้ใช่ไหมซึ่งตอนที่เฟยจับในวิดีโอคือเฟยแบบรู้สึกว่ามันคือตาร้องไห้เว้ยแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่อะมันคือตาอื่นแล้วคือแบบเสียใจมาก packaging คือน่ารักมากเป็นแบบเหมือนหน้ากล่องเลยเป็นตัวกระต่ายนะคะน่ารักมากตัวที่เฟยได้มาก็คือน้องไก่นั่นเองทุกคนคือตอนเจอว่าแบบน้องเป็นตากลิ้งอ่ะก็คือกรี๊ดเลยคือแบบน่ารักมากเป็นตากลิ้งแบบ360นะคะคือแบบเฟยเล่นทั้งคืนเมื่อคืนนี้คือเฟยแบบหมุนทั้งคืนคือหมุนจนแบบว่าไม่ได้นอนเลยคือชอบมากจริงๆนี่หน้าตาแบบนี้ น่ารักมากดีนะที่แบบน้องไม่ได้เป็นอะไรอ่ะเพราะว่าสภาพคือแบบมันถึงตัวน้องอ่ะแต่ดีนะที่แบบน้องยังมีถุงอีกชั้นอะไรเงี้ย ส่วนการ์ดนะคะก็คือการ์ดน้องจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะหน้าหลังเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าในการ์ดอะได้เป็นตาร้องไห้ไงแต่คือของจริงเป็นตากลิ้งทำไมไม่ได้ตาร้องไห้อยากได้ตาร้องไห้ น่ารักมากแล้วคือน้องนุ่มมากเลยนะแล้วเขาก็มีตัวมาให้เกี่ยวใช่ไหมเดี๋ยวเฟย์ก็จะไปห้อยกระเป๋านะคะแต่ว่าอาจจะต้องรอกลับไทยก่อน หมุนไม่หยุดเลยอันนี้ก็ถือมารีวิวให้ดูแบบเล็กๆน้อยๆเนาะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้เนี่ยไม่ได้ติดตามเฟย์ใน TikTok ก็ประมาณนี้เลยยังไงก็ฝากช่อง TikTok ของเฟย์ด้วยนะคะ คือใน YouTube มันก็จะเป็นคลิปที่แบบพูดยาวนิดนึงแต่ว่าถ้าแบบอยากได้คลิปสั้นๆที่ไม่ได้พูดอะไรเยอะไม่ได้อธิบายไม่ได้บอกประวัติอะไรเยอะปุ๊บปั๊บแกะเลยอะไรเงี้ยจะเป็นใน TikTok เลยนะคะประมาณนี้แหละอันนี้คือน่ารักมากเดี๋ยวมีคลิปต่อไปตามมาแน่นอนคนแบบยังอีกเยอะพิวบ๊ายบาย